แกะกล่องก็จะประมาณนี้
วันนี้เราจะมาแกะกล่อง DJI Osmo Action ห้า Pro ตัวนี้กันนะคะ ตัวน้อง DJI Osmo Action ห้า Pro ตัวนี้นะคะ ยังเป็นรุ่นปัจจุบันของทางค่ายอยู่ ที่สั่งมาในวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Adventure Combo Set นะคะ นี่จะเป็นกล้องตัวแรกของเรากันเลยนะคะ เพราะปกติเราจะใช้แต่มือถือในการถ่ายรีวิวถ่ายสินค้าหรือถ่ายรูปต่างๆ จริงๆ แอบมีลังเลกับตัวน้อง Pocket สาม มากๆ เพราะตัวนั้นนะ skin tone ถูกใจวัยรุ่นอย่างเรามาก และราคาน้องก็ไม่ได้เกินกันมากค่ะ แต่สาเหตุหลักๆ เลยนะคะ ที่ทำให้ตัดสินใจเลือกน้อง Action ห้า Pro ตัวนี้นะคะ คือน้องตัวเล็กและน้ำหนักเบามาก และปกติพฤติกรรมการใช้งานของของเราเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อยระวังนะคะ อาจจะไม่เหมาะกับตัว Pocket สาม เพราะตัวนั้นนะคะ น้องค่อนข้างบอบบางนะคะ แล้วก็จากที่รีวิวหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เหมาะกับตัวเราเอง เราก็เลยเลือกเป็นตัว Action ห้า Pro ตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้เราสั่งจากทางแอปส้มมานะคะ ภายในกล่องนะคะ จะแยกออกเป็น สอง กล่อง คือกล่องที่ หนึ่ง คือกล่อง Accessory แล้วก็เป็นกล่องของตัวกล้อง แล้วก็จะมีตัวไม้เซลฟี่ข้างในนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีตัวสายชาร์จแบต ตัวแม่เหล็กนะคะ เอาไว้ยึดติดกับขาตั้งกล้อง แล้วก็คู่มือ อันนี้เป็นตัวสแกนเข้าแอป DJI Mimo นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสชาร์จ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ สาม ก้อน อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของทาง DJI นะคะ มาต่อกันที่กล่องที่สองนะคะ กล่องนี้นะคะจะบรรจุข้างในเป็นกล้องแล้วก็ตัวเคสนะคะ เคสตัวนี้นะคะสามารถต่อกับตัวอะแดปเตอร์แม่เหล็กได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ใส่เคสกันกระแทกตัวนี้นะคะ ตัวกล้องจะสามารถใส่ได้แค่แนวนอนเท่านั้น เจ้าจิ๋วของเรานะคะ มีขนาดที่เบามาก สามารถเดินถือถ่าย vlog ทั้งวันโดยไม่เมื่อยมือได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ที่เราได้มาในชุด combo set นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดเคสชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ภายในนะคะเขาจะให้มาทั้งหมด สาม ตัว และก็เป็นแบตเตอรี่ความจุใหม่ของทาง DJI ด้วยก้อนจะมีความจุอยู่ที่
แบตหนึ่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์สามารถถ่ายยาวนานได้ถึง สี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะใช้งานมาสักพักหนึ่งนะคะ
เท่าที่ใช้
ตัว DJI Osmo Action ห้า Pro ตัวนี้ไม่ทำให้กังวลในเรื่องของความ heat ความร้อน แล้วก็ตัวเครื่องน็อกเลย ยังไม่มีให้เห็นนะคะ ใช้งานมาได้ประมาณ สองอาทิตย์
ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แม่เหล็กนะคะ ถ้าทาง combo set เนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ถ้าเป็นเซตปกติจะมีแค่ตัวเดียว
น้องยึดติดได้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้จริงๆก็แอบมีกังวลว่าแม่เหล็กเนี่ยมันจะดูดได้ดีไหม จะหลุดจะร่วงไหม
ที่สังเกตมาคือไม่มีเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นเคสกันกระแทกนะคะ เราสามารถเอาตัวอะแดปเตอร์แม่เหล็กติดกับทางตัวเคสได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดกล้องออกนะคะ สามารถติดได้ สอง ทาง ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลย แล้วก็จะมีตัว accessory ด้านในอีกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกนะคะ ให้มา สอง ตัวเลย เอาไว้ใช้ล็อกกับไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องหรือพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในถุงนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่เอาไว้หมุนกับตัวที่ล็อกเมื่อกี้ค่ะ ในกรณีที่เราหมุนไปแล้วมันหลวมเนาะใส่วงแหวนนี้แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นที่ยึดติดกับหมวกกันน็อกนะคะ แต่ใดๆคือไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้เดี่ยวๆนะคะ ควรมีอุปกรณ์ safety lock ด้วย อันนี้จะเป็นตัวยึดแม่เหล็กนะคะที่ให้มา สอง ตัว
ในส่วนของเคสกันกระแทกนะคะ ถ้าหากเราอยากถ่ายวิดีโอในแนวตั้งนะคะ ให้เรานำตัวอะแดปเตอร์แม่เหล็กเมื่อกี้นะคะ มายึดติดกับตัวเคสได้เลย เราก็จะได้เป็นแนวตั้งนะคะ ถ้าถ่ายเป็นแนวนอนให้เรายึดติดกับตัวกล้องได้เลย
แรงดูดตัวน้องอะแดปเตอร์แม่เหล็กนะคะ ค่อนข้างยึดติดแน่นพอสมควรนะคะ ถ้าเราใส่ตรงล็อกเนาะ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกค่ะ ในส่วนของไม้เซลฟี่นะคะ ตัวนี้ความยาวน้องจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร สามารถถ่ายมุมสูงได้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นความยาวขนาดกำลังพอดี หากใครที่อยากได้มุมภาพในมุมแบบคล้ายๆโดรนนะคะ สามารถยืดน้องได้สุดไม้แล้วก็ยกขึ้นถ่ายมุมสูงได้เลย อันนี้เก็บภาพมาแล้วสวยมากๆค่ะ ส่วนตัวไม้นะคะ ก็มีน้ำหนักกำลังพอดีนะคะ ไม่หนักหรือว่าไม่เบาจนเกินไป สามารถถือถ่าย vlog หรือว่ากิจกรรม adventure ต่างๆเนี่ยได้อย่างไม่เมื่อยมือเลยค่ะ มาต่อกันที่พระเอกตัวจิ๋วของเรากันเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถถ่ายได้สนุกมากขึ้นแล้วก็คมชัดนะคะ จะมีตัว Super Night Mode แล้วก็ Sub Tracking นะคะ ตัว Sub Tracking เนี่ยจะเป็นโหมดติดตามนะคะ เราสามารถตั้งกล้องแล้วก็ขยับไปมาได้เลย โดยที่กล้องเนี่ยจะแพนตามเราไปนะคะ ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ กับสายที่ถ่ายคนเดียวนะคะ ไม่มีคนถือกล้องตามให้ และคุณภาพของวิดีโอนะคะ สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate กันเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่แล้วก็ Memory Card นะคะ ข้อดีของ ดี เจ ไอ ห้า Pro ตัวนี้นะคะ ก็คือน้องจะมีความจำในตัวมาให้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด กิกะไบต์เลย
เรามาทดสอบติดตัวอะแดปเตอร์แม่เหล็กให้ดูกันนะคะ ตัวน้องเนี่ยถ้าใส่ตรงล็อกแล้วจะยึดติดแน่นมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะหล่นเลย ส่วนอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นที่เสียบเอาไว้ชาร์จกล้องนะคะ สามารถชาร์จกับตัวกล้องได้เลย หรือว่าจะชาร์จผ่านเคสก็ได้ จะเป็น ยู เอส บี Type C นะคะ
แต่ในกล่องเนี่ยจะมีเพียงแค่สายชาร์จมาให้เท่านั้นนะคะ เราจะไปหาซื้อตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จกันเองนะคะ เลือกที่มีคุณภาพหน่อย มียี่ห้อหน่อยนะคะทุกคน ส่วนตัวเลือกใช้อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะคะ น้องก็ชาร์จเร็วอยู่นะคะ ไม่มีช้าหรือว่าหน่วงเลย แป๊บๆก็เต็มแล้ว เราจะมาใส่แบตเตอรี่เพื่อดูภายในกล้องกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะยังไม่ได้ใส่เมมเข้าไปนะคะ เพราะจะทดสอบตัวความจำภายในเครื่องก่อนนะคะ ที่เขามีมาให้เนาะ ภาษาก็จะมีหลายภาษาเลยนะคะ แต่ส่วนตัวขอใช้เป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็จะมี pop-up ตัว คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ ขึ้นมาเพื่อให้สแกนกับตัวแอป ดี เจ ไอ Mimo นะคะ แล้วก็จะมีตัว setting วันและเวลาขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็จะกดเริ่มกันเลย ก็จะมี pop-up ที่แนะนำการใช้งานนะคะ เด้งขึ้นมาให้เรากดผ่านไปได้เลย จะบอกว่าปุ่มนี้ไว้เป็นปุ่มอะไร ปุ่มชัตเตอร์กดตรงไหน อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ให้เรากดแช่ไว้ หนึ่ง วินะคะ กล้องก็จะทำการปิดแล้ว แต่ถ้ากดปุ่มนั้น หนึ่ง ครั้งนะคะ จะเป็นโหมดสลับกล้องหรือว่าถ่ายเป็นวิดีโอเป็นปุ่มสลับโหมดนะคะ ถ้าจะ record กล้องนะคะ ให้กดปุ่มสีแดงด้านบนเลย ส่วนข้างๆอย่างที่บอกไปนะคะ เอาไว้ใส่เมมแล้วก็แบตเตอรี่เนาะ รบกวนเช็คฝาครอบให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำเข้าเนี่ยเครื่องก็จะพังได้เลยในตรงนี้ถ้าปิดไม่สนิทนะคะ ถ้าเกิดว่าปิดสนิทแล้วตัวน้องนะคะ สามารถกันน้ำลึกได้ถึง ยี่สิบ เมตร โดยที่ไม่ต้องใส่เคสเสริมหรืออุปกรณ์เสริมเลยนะคะ แล้วก็จะมีม่านวัดความดันน้ำให้ด้วยว่าเราอยู่ในที่เมตรที่เท่าไหร่ อันนี้หากเราอยาก setting ต่างๆนะคะ สามารถกดควบคุมได้ภายในจอทั้งด้านหน้าด้านหลังได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาก็สามารถสัมผัสได้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากเอาสัดส่วนภาพเท่าไหร่นะคะ frame rate เท่าไหร่ อีกทั้งยังมีระบบกันสั่นนะคะ ก็คือเป็นตัว Rock Steady Rock Steady Plus นะคะ สามารถกันสั่นได้อย่างดีเลยทีเดียว ถ้าจะ setting lens นะคะ ก็จะมีตัว Standard แล้วก็ตัว Ultra แล้วก็ Ultra Wide ให้เลือกใช้ค่ะ ตัว Ultra Wide เนี่ยก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บได้ทุกอย่างเลย อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวจอด้านหน้าเนี่ยสามารถ touch screen ได้ปกติเหมือนด้านหลังเลย แล้วก็มีตัวไอคอนต่างๆ ขึ้นมาเหมือนกับทางด้านหลังเป๊ะเลยนะคะ
ทำให้สะดวกในการใช้งานมากขึ้น ขอตัวพาน้องไปตะลุยก่อนสักทริปนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ